ไปที่จังหวัดพัทลุงนะคะ นักวิจัยไปค้นพบเห็ดชนิดสายพันธุ์ใหม่ของโลกเลยล่ะค่ะ ซึ่งลักษณะของมันก็คือจะเป็นสีส้มอ่อนๆ ไปจนถึงสีส้มแดงนะคะ สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี ไปติดตามกันเลยค่ะ
เห็ดกรวยส้มทักษิณาในประเทศไทยมีรายงานการพบเห็ดสกุลนี้เป็นครั้งแรก จึงถือว่าเป็นเห็ดชนิดใหม่ของโลก พบในพื้นที่มหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุง ซึ่งคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยทักษิณมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกันสำรวจ
ดังนั้นจะเป็นการ ชี้ได้ว่า ในพื้นที่ในมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับวิทยาเขตพัทลุงนะครับมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีความหลากหลายทางชีวภาพที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะเราพบทั้งที่เห็ดที่เป็น saprobe ก็คือเห็ดที่เป็นผู้ย่อยสลายแล้วก็รวมถึงเห็ดที่เป็น ectomycorrhiza อีกหลายชนิดรวมนอกจากเห็ดกรวยส้มทักษิณาเนี่ยครับผมยังพบเห็ด อีก ที่คาดว่าน่าจะเป็นเห็ดชนิดใหม่เช่นเดียวกันนะครับอีกหลายชนิดซึ่งกำลังศึกษาแล้วก็รอการรายงานต่อไปในอนาคตครับผม
เห็ดกรวยส้มทักษิณาถูกตั้งชื่อตามลักษณะที่เป็นทรงกรวย สีของดอกเห็ดมองด้วยตาเปล่า มีสีส้มอ่อนจนไปถึงสีส้มแดง ตรงกลางของหมวกเห็ดมีสีแดงอ่อน ขอบหมวกเห็ดมีสีขาวออกแดง ส่วนก้านของเห็ดสีขาวออกแดง เนื้อในและครีบมีสีขาวหรือขาวออกเหลือง ลักษณะการเจริญเติบโตจะออกเป็นดอกเดี่ยวๆ หรือขึ้นรวมเป็นกลุ่มตามพื้นดินในป่าผสมและป่าไผ่ การค้นพบครั้งนี้ถือเป็นการบ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ
หนึ่งหน้าที่แรกอันหนึ่งก็คือเห็ดจะช่วยในเป็นผู้ย่อยสลายที่ดีนะครับก็คือจุลินทรีย์เนาะเป็นผู้ย่อยสลายที่ดีนะครับย่อยสลายสารอินทรีย์ให้มีขนาดโมเลกุลเล็กลงแล้วก็กลายเป็นธาตุอาหารกลับคืนสู่สิ่งแวดล้อมแล้วงั้นต้นไม้รวมถึงสัตว์รวมถึงจุลินทรีย์ที่อยู่รอบๆนั้นน่ะก็ได้ประโยชน์ในการนำไปใช้ไปเรื่อยๆทำให้เกิดห่วงโซ่อาหารต่อไปไม่มีสิ้นสุดนะครับ
ปัจจุบันเห็ดสกุล Gloeocantharellus มีรายงานการค้นพบแล้ว 19 ชนิดทั่วโลก โดยเห็ดกรวยส้มทักษิณาถือเป็นชนิดที่ 20 เป็นสมาชิกใหม่ของโลก และงานวิจัยนี้ได้ตีพิมพ์ลงในวารสารวิชาการระดับนานาชาติเรียบร้อยแล้ว เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้
เห็นแบบนี้แล้วหลายท่านอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะนำไปผัดน้ำมันหอยได้เลยหรือเปล่า <laughs> นักวิจัยบอกว่าใจเย็นนิดนึงนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการศึกษาเพิ่มเติม ว่าเป็นเห็ดที่สามารถนำมากินได้หรือเปล่านะคะ
จะมาทำแกงเห็ดเลยไม่ได
อ๋อ
อย่าพึ่งค่ะ
้ ค่ะ
ขยับมาอยู่ใกล้ๆกันพอบอกจะไปกินปั๊บเดี๋ยวหนีไปคนเดียวนะคะอย่าพึ่งนะเป็นเห็ดแต่เดี๋ยวรอให้มีการสำรวจวิเคราะห์กันก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ